นาซายืนยันพบ ดวงจันทร์ร่วมทาง โลกอาจมีดวงจันทร์ที่ 2 จนถึงปี 2083 องค์การนาซายืนยันการค้นพบวัตถุอวกาศ 2025 PN7 ซึ่งโคจรใกล้เคียงกับโลก และถูกจัดเป็น quasi-moon หรือดวงจันทร์ร่วมทาง ที่เดินทางเคียงข้างโลก โดยไม่ได้โคจรรอบโลกโดยตรง วัตถุนี้มีขนาดราว 18-36 เมตร และอยู่ห่างจากโลกเฉลี่ยประมาณ 4 ล้านกิโลเมตร คาดว่าจะอยู่ในวงโคจรคู่กับโลกไปจนถึงปี 2083 ก่อนจะแยกตัวออกไป นาซาระบุว่า แม้ไม่ใช่ดวงจันทร์จริง แต่การค้นพบช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจแรงโน้มถ่วง และการเคลื่อนตัวของวัตถุใกล้โลกมากขึ้น และในแง่ดาราศาสตร์ จึงอาจกล่าวได้ว่า โลกมีดวงจันทร์สองดวงชั่วคราวเท่านั้น